เป็นโควิดแล้วผมร่วงทำยังไงดี โอเค สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากจะมาเล่าและอธิบายให้ฟังนะครับว่าคนเป็น Covid-19 ทำไมผมถึงร่วงนะครับแล้วจะแก้ยังไงต้องทำยังไงนะครับตัวผมเองก็เพิ่งเป็นโควิดมาเหมือนกันนะครับแล้วก็มีญาติเนี่ยที่เขาเพิ่งเป็นโควิดแล้วเขาเป็นผู้หญิงนะครับผมเขาก็ร่วงเยอะเดี๋ยวในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันครับว่าทำยังไงก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจวงจรการเจริญเติบโตของเส้นผมไปจนถึงการหลุดร่วงของเส้นผมก่อนนะครับว่ามันมีทั้งหมด 3 เฟสนะครับ เฟสแรกเนี่ยชื่อว่าเฟส anagen เฟส anagen เนี่ยเป็นเฟสที่เส้นผมกำลังสร้างแล้วก็เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง ตัวเซลล์รากผมหรือว่า hair follicle เนี่ยก็มีหลอดเลือดมาเลี้ยงมีสารอาหารมาเลี้ยงนะครับทำให้เส้นผมเนี่ยโตอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ก็จะได้ความยาวอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรต่อเดือนนะครับทีนี้ถัดมาเนี่ยก็คือเฟส catagen เฟส catagen เนี่ยก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างตัวเฟสแรกไปเฟสที่3เฟส catagen เนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ 1-2 สัปดาห์พอมันเปลี่ยนผ่านไปสู่เฟสที่ 3 ชื่อว่าเฟส telogen เฟสเนี่ยแหละครับเป็นเฟสที่เส้นผมหยุดการเจริญเติบโตเข้าสู่ช่วงพักตัวเซลล์รากผมไม่มีการสร้างไม่มีการเจริญเติบโตของเส้นผมต่อแล้วก็พวกหลอดเลือดพวกสารอาหารก็จะถูกตัดออกนะครับก็คือจะไม่มีอะไรมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เซลล์มันก็จะอยู่เฉยๆมันจะกินเวลาประมาณ3เดือนครับจนกว่าเส้นผมจะหลุดร่วงในที่สุดโดยปกติแล้วบนหนังศีรษะนะครับแต่ละเฟสก็จะเฉลี่ยกันไปนะครับมันจะไม่ได้หลุดร่วงพร้อมกันทุกๆเซลล์รากผมนะครับไม่อย่างนั้นผมมันก็ร่วงพร้อมกันแล้วเราก็ศีรษะล้านถูกไหมฮะแต่ทีนี้ในคนที่เป็น Covid-19 เนี่ยหรือคนที่เครียดมากๆหรือมีอาการป่วยหรือว่าไม่สบายเป็นไข้นะครับร่างกายจะพยายามรักษาพลังงานของมัน มันจะ kick off หรือว่ากระตุ้นให้เซลล์รากผมประมาณ 70% ของหนังศีรษะทั้งหมดเนี่ยวิ่งเข้าสู่เฟสเทโลเจนครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมมันร่วงพร้อมๆกันปริมาณมากๆปกติเนี่ยผมเราจะร่วงอยู่ประมาณ100ประมาณ 50 ถึง 100 เส้นถ้าเข้าสู่ภาวะไม่สบายแล้วมันกระตุ้นให้เข้าสู่ telogen effluvium พร้อมๆกันเนี่ยมันจะร่วงได้ถึงพันๆเส้นต่อวันเลยครับซึ่งเป็นปริมาณที่เยอะมากเราก็จะตกใจเวลาหวีผมสระผมว่ามันร่วงแบบเยอะมากๆกว่าปกติมากแต่มันจะไม่ได้เกิดขึ้นณเวลาที่เป็นโควิดนะครับมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่เป็นเนี่ย3เดือนเพราะว่าอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าเฟสเทโลเจนใช้เวลา3เดือนจากงานวิจัยนะครับคนไข้ที่เป็นโควิดจำนวน 1,655 คนเนี่ยมีคนที่มีอาการผมร่วงอยู่359คนซึ่งคิดเป็น 22% นะครับเป็นปริมาณที่ไม่น้อยเลยวิธีการรักษานะครับก็คือรอเวลานะครับที่เส้นผมเนี่ยในเฟสที่อยู่เทโลเจนเนี่ยมันจะวิ่งกลับไปแอนาเจนใหม่นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่ชั่วคราวมันจะไม่ได้เป็นผมร่วงถาวรนะครับเดี๋ยวมันก็กลับมาเดี๋ยวมันก็มีผมขึ้นตามปกติแต่ถ้าช่วงเนี้ยมันกินเวลายาวนานเนี่ยเราก็อาจจะใช้พวก hair tonic หรือว่าอาหารเสริมเส้นผมเพื่อช่วยกระตุ้นการสร้างเส้นผมทำให้มันงอกเร็วขึ้นแล้วก็ขึ้นมาหนาแน่นเร็วขึ้นอย่างในญาติของผมนะครับที่มีอยู่คนหนึ่งเป็นอาโกนะครับเป็นผู้หญิงเขาก็ เพิ่งเป็นโควิดนะครับหายแล้วผมเขาร่วงเยอะ ผมก็ลองให้เอา hair tonic เนี่ยตัวสเปรย์นวดหนังศีรษะเนี่ยของแบรนด์ผมที่ผมทำเองเนี่ยไปใช้นะครับ ปรากฏว่าผมขึ้นเร็ว ผมกลับมางอกแล้วก็หนาแน่นเร็วเขาก็ปลื้มมากเลย ผมก็ดีใจมากเลยที่ว่ามันเห็นผล ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมาที่ inbox หลังไมค์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ฝากติดตามกันในคลิปหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสาระความรู้ดีๆมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ ผมวูดดี้วุฒิเมธสวัสดีครับ